ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมรับฟัง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับขอบคุณครับ กองพันมฤตยู การรบอันยาวนานยิ่งกว่าสงครามโลกครั้งที่สอง คือยุทธภูมิระหว่างเกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้ และเวียดนามเหนือกับเวียดนามใต้ ผู้คนที่ล้มตายรวมสองยุทธภูมิมากมายมหาศาล ใกล้เคียงกับสงครามโลก โดยเฉพาะสงครามในเวียดนาม คำว่าการรบในรูปแบบเป็นเพียงสัตยาบัน ที่เกิดขึ้นบนโต๊ะในห้องประชุมองค์การสหประชาชาติเท่านั้น แต่ในความเป็นจริงไม่มีฝ่ายใดทำตามคำมั่นสัญญา เมื่อโดนหนามยอกก็ต้องใช้หนามบ่ง เวียดกงใช้วิธีรบแบบกองโจร ฝ่ายสัมพันธมิตรนำโดยสหรัฐก็ต้องเอาโจรพันดุไปรบด้วย ฝ่ายใด มีสันดานโจรทมิฬหินชาติมากกว่ากัน ก็กำชัยชนะขั้นเด็ดขาดไป ถ้าโง่เซ่อบ้ายึดมั่นในสัตยาบันที่สัญญากันไว้ มีแต่แพ้กับแพ้ สู้รบกี่ร้อยกี่พันปีก็ไม่รู้จักคำว่าชนะ ด้วยเหตุผลดังกล่าวสหรัฐจึงส่งหน่วยสังหารพิเศษเข้าสู่สมรภูมิเวียดนาม ขณะที่ประเทศไทยส่งกองพันจงอางศึก เข้าโรมรันกับกองโจรเวียดกง ในแบบตาต่อตาฟันต่อฟันใครดีใครอยู่ ผู้สื่อข่าวสงคราม เดินทางไปถึงสมรภูมิที่เวียดนามไม่ถึงครึ่งวัน ได้เห็นมนุษย์ตัวเป็นๆโดนคนเอาดาบฟันคอฉับเดียวหัวขาดกระเด็น เลือดแดงฉานจากลำคอพุ่งกระฉูดปานไฟพเนียง รับหน้าการมาทำข่าว และเผชิญกับเรื่องอันหฤโหดยิ่งกว่าฝันร้ายอีกนับครั้งไม่ถ้วน หลังจากสงครามเวียดนามปิดฉากลง ผู้กำกับการแสดงนามอุโคตของฮอลลีวูดฟรานซิส ฟอร์ด คอปปาร่า อ่านพบบทความของผู้สื่อข่าวสงครามคนนี้ ได้นำเอาพฤติกรรมของทหารป่าหน่วยสังหารพิเศษ มาดัดแปลงเป็นบทภาพยนตร์เมื่อภาพยนตร์เรื่องกองพันอำมหิต เสนอฉายต่อสายตาชาวโลก ทหารป่าจึงไม่ใช่ทหารที่เกิดจากจินตนาการของนักประพันธ์ หากเป็นเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นจริง แต่โลกภายนอกไม่เคยรู้มาก่อน หน่วยสังหารพิเศษเป็นกองพันเฉพาะกิจ ผ่านการบ่มเพาะอย่างเอาเป็นเอาตาย เพื่อใช้ในการรบแบบกองโจรโดยเฉพาะ หน่วยนี้ถูกส่งไปรบที่เวียดนาม โดยความเห็นชอบและให้ทุนอุดหนุนจากองค์การ CIA ตอนนั้นมีหนังสือพิมพ์บางฉบับระแคะระคายเขียนพาดพิงถึงเรื่องหน่วยรบแปลกๆนี้ ทว่าข้อมูลไม่เพียงพอ ทาง CIA จึงปฏิเสธถึงการมีอยู่ของหน่วยสังหารพิเศษ ไม่รับรู้บทความประเภทวิเคราะห์เจาะลึก จนหนังสือพิมพ์เลิกสนใจไปเอง หน่วยสังหารพิเศษ จึงเป็นความลับสุดยอดตั้งแต่อยู่ในอเมริกา เป็นกองพันเฉพาะกิจที่ถูกจัดตั้งขึ้น โดยมีจุดมุ่งหมายในการสังหารฝ่ายตรงข้ามอย่างจองล้านจองผลาญโหดเหี้ยมผิดมนุษย์ การเข้าสู่สมรภูมิทำกันอย่างเป็นเอกเทศ ไม่ขึ้นตรงต่อทำเนียบขาวหรือหน่วยเหนือใดๆทั้งสิ้น คำขวัญของหน่วยนักฆ่านี้เป็นคำจำกัดความสั้นๆตรงประเด็น สงครามไม่มีคำว่าปราณี อย่าสงสัยคนแปลกหน้า จงฆ่าก่อนที่มันจะฆ่าเรา ทหารที่ถูกเลือกอย่างเข้มงวด เพื่อทำหน้าที่ผู้บังคับบัญชาของค่าย ที่กำหนดให้มีอยู่5ค่าย ต้องมีความรู้เกี่ยวกับเวียดนามอย่างยิ่งยวด ต้องเรียนรู้ทุกสรรพสิ่งที่เป็นลักษณะกลุ่มประเทศอินโดจีน ประเทศไทยมหามิตรของสหรัฐ เป็นสนามสอบสุดท้าย ของคนที่พร้อมกับตำแหน่งผู้บัญชาการนักฆ่า ทุกคนที่ผ่านการคัดเลือกอย่างข้นเข้มจากอเมริกาแล้ว ก่อนเดินทางไปรับตำแหน่งเพื่อปฏิบัติหน้าที่ จะต้องถูกส่งมาอยู่ที่แถบถิ่นชนบททุรกันดารของไทยนานเป็นปีๆ จนกว่าจะทำความเข้าใจอย่างแตกฉานในเรื่องสังคมวัฒนธรรมของชาวไทยภูเขาหรือชาวพื้นเมือง ซึ่งมีคุณลักษณะใกล้เคียงกับชาวชนบทที่เวียดนาม เหตุที่จัดตั้งหน่วยนักฆ่าพิเศษขึ้นซ้อนกับกองทัพ ที่กำลังสู้รบในสมรภูมิ ด้วยสหรัฐตระหนักดีว่า ยุทธภูมิที่เวียดนามเป็นสงครามที่พัฒนาแล้ว พูดโดยย่อคือเป็นสงครามที่ไม่สามารถใช้กองทัพเข้าสู้รบเพียงอย่างเดียว เพราะเวียดกงได้เปรียบในเรื่องยุทธวิธี และชำนาญภูมิประเทศป่าเขาทุรกันดาร ถ้ารบในรูปแบบเช่นคราวสงครามโลก อเมริกาจะพ่ายแพ้ไม่ช้าก็เร็ว เนื่องจากเวียดกงใช้ความได้เปรียบ ทำการรบแบบกองโจรในทุกสมรภูมิ ฉะนั้น CIA จึงวางแผนจัดตั้งหน่วยนักฆ่าขึ้นโดยด่วน หลังจากผ่านการฝึกจบหลักสูตรอันโหดหินแล้ว หน่วยจะเดินทางไปยังค่ายพิเศษทั้ง5ค่าย ซึ่งตั้งอยู่ในยุทธภูมิดีที่สุดเท่าที่จะหาได้ในเวียดนาม ทำเลของแต่ละค่ายอยู่บนพื้นที่ที่เหมาะสุดๆในการรบแบบตั้งรับ บางค่ายนั้นเวียดกงเคยใช้ความพยายามเข้าโจมตี เพื่อบุกทะลวงเข้าค่ายให้จงได้ แต่จนแล้วจนรอดก็ล้มเหลวไม่เป็นท่า ต้องล่าถอยกลับไปเอง อันหนึ่งทั้ง5ค่ายนี้ จัดตั้งขึ้นเพื่อให้เวียดกงรู้และอยากโจมตีใจจะขาด เป็นแผนการรบขั้นสุดยอดของ CIA เพราะการโจมตีไม่สำเร็จต้องล่าถอยไปตั้งหลักใหม่นั้น หน่วยสังหารพิเศษ ซึ่งชำนาญภูมิประเทศบริเวณค่ายอย่างยวดยิ่ง จะออกไล่ล่าทันที วิบตานี้เวียดกงเปลี่ยนจากผู้ล่าเป็นฝ่ายถูกตามล่า นักฆ่าของหน่วยทุกคนไม่ต่างกับสัตว์ป่าที่คัดเลือกมาในคราบมนุษย์ ผู้ไม่รู้ร้อนรู้หนาวกับความเป็นความตาย จะมีสภาพดุจเงาปีศาจตามสังหารพวกเวียดกงทันที การล้มตายอย่างทารุณโหดหินเกิดขึ้นได้เสมอ ถ้าพบเจอพวกศัตรูในจุดที่หมายตาไว้ ห้าค่ายมฤตยูมีสภาพอย่างไร ถึงกล้าเปิดเผยให้เวียดกงรับรู้ บอกได้ว่าทั้งห้าค่าย อาศัยทำเลบนที่สูงที่สุด ซึ่งอยู่กลางหุบเขาในป่าลึกเป็นที่มั่น การไปยังค่ายแต่ละค่าย ไม่อาจเดินไปด้วยเท้าได้เลย นอกจากไปทางอากาศ เป็นความลำบากสุดๆที่พวกเวียดกงจะขนอาวุธหนักจำพวกปืนใหญ่หรือรถถังเข้าทำลายฐานที่มั่น ทางเดียวที่ทำได้คือถางป่าเป็นช่องพอให้คนเดินได้ เพื่อซุ่มโจมตีแบบกองโจร แต่ถ้ารบกันแบบโจรกับโจรแล้ว หน่วยนี้มีความมั่นใจสูงกว่าเชื่อว่ามีชัยชนะต่อพวกเวียดกง เนื่องจากถูกฝึกการรบแบบนักฆ่าโดยเฉพาะ สำหรับแนวป้องกันของแต่ละค่าย ที่ด้านในมีอยู่ถึง2ชั้น แต่ละชั้นมีรั้วลวดหนามคูน้ำบังเกอร์กระสอบทราย แจมด้วยกับระเบิด ที่วางไว้ในทำเลที่ศัตรูต้องเดินเหยียบ อาวุธที่แนวป้องกันใช้ ส่วนใหญ่เป็นขนาดเบาและขนาดกลาง ส่วนการป้องกันด้านนอกจะใช้ทหารอยู่ยามตามป่าทึบโดยรอบค่าย แต่ละนายมีวิทยุสนามขนาดเล็กทรงประสิทธิภาพสูง พลุส่องแสงและปืนกลมืออานุภาพร้ายแรงประจำกาย สวัสดิการในค่ายมีพร้อมสำหรับทหารทุกคน ยกเว้นทีวีกับภาพยนตร์ที่รับสัญญาณไม่ได้การส่งกำลังบำรุงแทบไม่มีอุปสรรคใดเลย ด้วยทุกค่ายมีสนามบินรบ รับน้ำหนักของเครื่องบินขนส่งยักษ์ได้อย่างไร้ปัญหา อย่างไรก็ดี แต่ละค่ายมีกำลังรบไม่เท่ากัน สุดแท้แต่ความสำคัญของแต่ละแห่ง แต่ที่แน่ๆ ทุกค่ายมีกองกำลังไม่ต่ำกว่า 3,000 นาย ผู้นำของทุกค่ายพูดภาษาพื้นเมืองได้คล่อง เพราะนอกจากหน่วยสังหารพิเศษที่เป็นทหารสหรัฐแล้ว กำลังพลในค่ายมีนักรบรับจ้างปะปนอยู่ด้วย อาทิชาวเขาคนพื้นเมืองทั้งเวียดนามเขมรและไทยดำทุกคนไม่รู้เรื่องสงครามหรือการเมืองเท่าใดนัก ตระหนักอยู่อย่างเดียวเท่านั้นว่า พวกตนมารับจ้างรบ พร้อมยิงพร้อมเข่นฆ่า และพร้อมจะตายเพื่อค่าจ้างที่นายของตนจ่ายให้ ใครก็ตามเมื่อถูกส่งมายังค่ายสังหารแล้ว โยนคำว่ามนุษยธรรมทิ้งไปได้เลย ทุกคนต้องรู้จักอย่างเดียวคือฆ่าก่อนจะถูกฆ่า ทหารอเมริกันเองต้องทำทุกอย่างที่คนพื้นเมืองทำได้ กินทุกอย่างที่คนพื้นเมืองกินได้ พูดสั้นๆต้องเปลี่ยนตัวเอง ให้เหมือนคนพื้นเมืองที่สุดเท่าที่จะทำได้ ผู้นำของทุกค่ายรอบรู้ทางจิตวิทยาอย่างสูง ผ่านการเรียนรู้เรื่องไสยเวทมนต์ดำอย่างลึกซึ้ง ถึงแม้นำมาใช้ในทางภาคปฏิบัติไม่ได้ แต่การรับสมอ้างทำให้คนพื้นเมืองเลื่อมใสและหวั่นเกรงในฤทธิเดช ที่คิดว่ามีอยู่ในตัวผู้นำ ช่วยให้ง่ายต่อการสั่งงานและการปกครอง คนพื้นเมืองที่รับจ้างรบ จะมองผู้นำของค่ายดังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ จะอ่อนน้อมเชื่อฟังดุจต้องมนต์สะกด นับแต่หน่วยสังหารพิเศษจัดตั้งขึ้น ยังไม่เคยปรากฏเลยว่า มีผู้ใต้บังคับบัญชาหนีทัพแม้แต่รายเดียว เรื่องว่าจ้างด้วยเงินเป็นเพียงการล่อใจข้างต้นเท่านั้น เมื่อหัวหน้าของทุกค่ายควบคุมผู้คนได้ตามหลักเกณฑ์ข้างต้น การจ้างด้วยเงินเปลี่ยนเป็นใช้อำนาจลี้ลับแทน แต่ไม่ใช่ว่าทหารรับจ้างถูกบีบบังคับให้สู้รบ พวกเขาเพียงแต่ต้องการรบเพื่อให้ผู้นำค่ายพึงพอใจ ผิดกับทหารกรูขาในอดีต ที่รบเพราะมีเงินปอนด์ของอังกฤษอยู่ในกระเป๋า ก้าวแรกที่นักข่าวสงครามเหยียบพื้นค่ายวอนเบียงในป่าลึก เขารู้สึกเสมือนตกอยู่ในแดนมฤตยู แต่ละคนที่เห็นดูกระหายเลือด ใบหน้าเย็นชาไร้ไมตรี นักข่าวรู้สึกได้ถึงความอำมหิตที่แผ่ซ่านอยู่รอบตัว เขาถามถึงร้อยเอกเวอร์นอน ผู้บัญชาการค่ายอยู่ที่ไหน แต่ไร้เสียงผู้โต้ตอบ ทุกคนที่ปรีเข้ารุมล้อม จ้องหน้าเขาด้วยแววตาของนักฆ่า ขณะที่เขากำลังอึดอัดเหงื่อแตกชุ่มแผ่นหลัง นักรบเด็กอายุ 15-16 ปี แหวกฝูงชนเข้ามาจูงมือนักข่าวซึ่งชื่อโฮเวิร์ด เดินไปยังกระท่อมหลังใหญ่ ซึ่งมีธงกากบาทสีแดงอยู่บนพื้นขาวปิดอยู่กลางกระท่อม แสดงว่าเป็นโรงพยาบาลที่มีคนบาดเจ็บอยู่ข้างใน ผู้คนในกระท่อมหลังนี้โผล่หน้าต่างดูนักข่าวอย่างแปลกใจ แต่เด็กจูงมือเขาเดินผ่านหมู่กระท่อมหลายสิบหลัง จนถึงหลังสุดท้าย เด็กหยุดยืนชี้มือไปยังข้างในกระท่อม ซึ่งใช้บังเกอร์แทนฝาไม้ไผ่ต่างกับหลังอื่นๆนักข่าวเดินเข้าไปในกระท่อมตามที่เด็กชี้แนะ ยิ่งใกล้เข้าไป ยิ่งได้ยินภาษาพื้นเมืองดังขึ้นทุกที ฝ่ายพูดเสียงกร้าวดุดันแต่ใช้ภาษายวนชัดเจนดี เมื่อเข้าไปถึงห้องโถงของกระท่อมถึงรู้ว่า เจ้าของเสียงดุร้ายเป็นคนผิวขาว ผมสีน้ำตาลร่างสูงใหญ่ ซึ่งก็คือร้อยเอกเวอร์นอนนั่นเอง วิบตาที่เห็น ในมือขวาของเวอร์นอน มีมีดเดินป่ายาวศอกเศษกำกระชับ สีหน้าฟ้องความไม่เป็นมิตรกับเวียดกงที่เขาสอบปากคำอยู่ หลังจากถามซ้ำๆกันหลายหนโดยไม่มีคำตอบ สิ่งที่นักข่าวคาดไม่ถึงก็คือ มีดเดินป่าในมือผู้นำค่ายฟันฉับเข้าที่ก้านคอเจ้าแก้วเคราะห์ร้ายรวดเร็วราวสายฟ้าแลบ จนไม่มีเสียงแผดร้องให้ได้ยิน เนื่องจากหัวหลุดจากบ่าก่อนจะอ้าปากร้อง ร่างของมันล้มทั้งยืนพร้อมเลือดสดๆสีแดงฉานพุ่งจากลำคออย่างแรงราวน้ำพุร้อน ขณะที่หัวขาดกระเด็นไปกลิ้งหลุนๆอยู่ข้างฝาห้อง นักข่าวโฮเวิร์ดตกตะลึงกับความสยอง จนไม่ทันยกกล้องบันทึกภาพไว้ อยากถามเหลือเกินว่านี่คือวิธีสอบสวนเชลยงั้นหรือแต่ปากคอสั่นจนพูดไม่เป็นประโยค ร้อยเอกเวอร์นอน ชี้มือให้นักข่าวไปนั่งพักผ่อนในห้องอีกห้องหนึ่ง และให้คนของเขาหาอะไรมารองท้องนักข่าวไปพลางก่อน ตกเย็นถึงสั่งคนให้ตามไปพบในห้องอาหาร ที่มีอาหารพิเศษเพื่อเลี้ยงอาคันตุกะจากสหรัฐ หลังจากเชื้อเชิญให้นั่งจิบเหล้าป่าพื้นเมือง เขาพูดอย่างเป็นงานเป็นการ เชิญตามสบายไม่ต้องแนะนำตัว ผมรู้ล่วงหน้าแล้วว่าคุณจะมาที่นี่ และรู้จักคุณดีแล้ว อาหารพิเศษเป็นอาหารพื้นเมืองเวียดนามทั้งสิ้น เพราะเชฟจากอเมริกาคงไม่มีใครกล้ามาประจำการที่ค่ายแห่งนี้ ผู้นำค่ายตักอาหารกินอย่างคุ้นชินกับมัน ส่วนนักข่าวคิดแล้วคิดอีกกว่าจะกล้าตักกินสักคำ ด้วยอาหารบางอย่างส่งกลิ่นเหม็น บางอย่างไม่เคยพบเห็นเลยในชีวิต บทสนทนาระหว่างมื้อเย็น ผู้นำค่ายเปิดเผยภารกิจให้นักข่าวฟังทุกแง่มุม เขากล่าวว่า หน่วยของเขาเป็นอิสระไม่ขึ้นกับใคร สามารถทำอะไรได้ด้วยความคิดตัวเอง โดยไม่ต้องรอคำสั่งจากทำเนียบขาวที่วอชิงตัน หน้าที่หลัก ไม่ต้องวางแผนสลับซับซ้อนให้ยุ่งยาก นั่นคือ ฆ่าพวกเวียดกงอย่างไร้ความปราณี เจอเท่าไหร่ฆ่าเท่านั้น โดยไม่ต้องเลือกวิธีฆ่า ไม่ต้องคำนึงถึงคำว่ามนุษยธรรม ภารกิจสำคัญสูงสุดคือ ดักซุ่มโจมตีบนเส้นทางโฮจิมินห์ เนื่องจากเส้นทางนี้ ทัพอากาศของสหรัฐทำลายล้างไม่ได้ผล เพราะเส้นทางดังกล่าวไม่ใช่มีทางเดียว ยังมีเส้นทางสาขาแยกย่อยเป็นร้อยๆทาง กองทัพอากาศไม่มีทางรู้ว่า เวียดกงใช้เส้นทางไหนส่งกำลังบำรุงไพร่พลกันแน่ ภารกิจอีกอย่างหนึ่งก็คือ หน่วยสังหารพิเศษนี้ เปรียบประดุจเมืองหน้าด่านของไส้ง่อน การลาดตระเวนภาคพื้นดินระยะไกลเพื่อหาข่าว ทำงานสำเร็จผลดีกว่ากองทัพอเมริกัน ถ้าได้รับข่าวหรือข้อมูลที่เป็นจริงแล้ว แต่เกินความสามารถของหน่วยจะปฏิบัติการได้ จะแจ้งให้หน่วยเหนือที่เมืองไส้ง่อน เป็นผู้รับไปทำการแทน มฤตยูที่พวกเวียดกงสะพรึงกลัวก็คือ หน่วยสังหารพิเศษนี่เอง กองทัพสหรัฐและพันธมิตรเป็นแสนๆ ไม่สามารถทำลายล้างเวียดกงได้ แต่ความโหดหินและชาญฉลาดในการฆ่าเยี่ยงนักรบปีศาจ ผ่านการฆ่าพวกเวียดกงมาสุดขนานับ ด้วยวิธีฆ่าอย่างบ้าเลือดและกระหายที่จะฆ่าต่างหาก ที่เวียดกงเลือกจะไม่ปะทะด้วย หันไปสู้กับกองทัพใหญ่กำลังพลหลายแสนดีกว่า จนสามารถกดดันสหรัฐให้ถอนทัพไปจากเวียดนาม นั่นหมายถึงนักรบปีศาจทั้ง5ค่ายก็ต้องถอนตัวกลับสู่มาตุภูมิ จบภารกิจสุดโหดหินลงเพียงแค่นั้น